สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแซนวิชคิตตี้นะคะ แสนน่ารักกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นที่ร่อนแป้งสีเหลืองเนี่ยค่ะ เล็กๆเนี่ยนะคะ เราจะเอาไว้ร่อนผงโกโก้หรือว่าผงโอวัลตินนะคะ แต่งหน้าคิตตี้ นี่แหละค่ะ ตัวกดคิตตี้นะคะ สีชมพู แล้วก็จะมีผงโกโก้หรือผงโอวัลตินก็ได้นะคะ แยมสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีขนมปังฟาร์มเฮาส์ค่ะ เราใช้แบบตัดขอบนะคะ ขนมปัง วิธีทำก็ง่ายๆเลย เอาขนมปังออกมาสองแผ่น ทีนี้เราก็จะทาแยมค่ะ เด็กๆคนไหนชอบแยมรสอะไรก็เลือกกันตามใจเลยนะจ๊ะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่ สับปะรด รสส้มได้หมดเลยนะคะ ทาให้ทั่วๆ จากนั้นเราก็นำขนมปังมาประกบกันแบบนี้แหละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนแสนสนุกก็คือเอาตัวกดคิตตี้นะคะ มากดลงไปบนขนมปังของเรา เพื่อให้เป็นรูปน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เอาขอบออกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เอาที่ร่อนแป้งนะคะมาเลย เทผงโกโก้ลงไปนะคะ จะใช้เป็นโอวัลตินก็ได้หรือว่าจะเป็นผงช็อกโกแลตก็ได้นะคะ เราร่อนลงไปตามรูตามช่องที่เขาทำมาให้นะคะ จากตัวแป้นกดเนี่ยนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำกันเต็มที่เลยนะคะ เขาจะได้สนุกกับการทำอาหารนะคะ เอาออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้างอะ เลอะไหม ขอดูหน่อยค่ะ ว้าว ใช้ได้อยู่นะ คิตตี้ของเรา โอ้ยจะกินละเห็นไหม น่าทานมากเลย ทีนี้เราก็จะมาลองชิมกันดูซิว่าฝีมือน้องนะโมเป็นไงบ้าง อุ๊ยตายละ กลายเป็นน้องจีวรแย่งกินซะละ คุณแม่ลองให้เด็กๆไปฝึกทำกันดูนะคะ เพื่อที่เด็กบางคนอาจจะเบื่ออาหาร เขาจะได้เจริญอาหารขึ้นมาหน่อยที่เขาได้ทำเองนะคะ สนุกสนานกับการได้ทำแซนด์วิชแบบนี้นะคะ ดูสิคะ อร่อยอร่อยมากๆเลย แต่สำหรับน้องนะโมนี่เจริญอาหารตลอดเวลานะคะ นี่แหละค่ะ วิธีทำแซนด์วิชคิตตี้ของเรานะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมน้องนะโมด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย